ครับผมก๊อตครับ วันนี้จะพามาดูชุดโปรโมชั่น 45,000 บาท ในรถ Mitsubishi Triton นะครับ นี่ครับ ลูกค้าติดตั้งมาแล้วนะครับ ของเดิม ติดตั้งตำแหน่งนี้มาเสียงแหลม ผมย้ายขึ้นข้างบนครับ หูช้างฟังได้ดีทั้งในและนอกรถ Ground Zero ครับ เสียงกลาง 8 นิ้ว ที่ประตูเรียบหรูดูดีครับ รถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ไม่ต้องเจาะแผงกันนะครับ คันนี้ใช้ DSP Prism คุมระบบเสียงครับ ส่งต่อสัญญาณไปที่ Power Amp ใต้เบาะ 2 ตัว ตู้ไม้หลังเบาะ Sub Bass GJ ครับ เดี๋ยวลองมาฟังดูครับ บลูทูธเข้าไปที่ DSP
ฝันหา จดหมายของแม่ส่งมา เนื้อจดหมายเขียนว่า ทุกตรมเจียนมา หน้า ฝนแล้ง พ่อก็ซ้ำมีอันต้องตาย เพราะมีโจรปล้นกายใช้อุบายเสแสร้งทั้งยิงแทงก็ยังดับสิ้นใจ บาปซ้ำกรรมมาน้องสาวข้าเป็นไป โดนขืนใจเป็นบ้า ใบ เสียคน แสนช้ำ ดังโดนเท้าย่ำดวงแดง ท้ายจดหมายของแม่ ระบายทุกแย่ แก่ทุกค น ข้าวไม่เหลือและเกลือไม่พอ รู้ไหมแม่เฝ้ารอ ขอน้ำใจลูกบาง หาสตางค์มาบ้านบางสี เจ้าเป็นนักร้อง ร่ำรวยทองเงินมี ช่วยแม่ทีแม่ไร้ที่หมายปอง
เสียงดีมีเวทีเสียง สนใจติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ สวัสดีครับ